ผลคะแนนใหม่เริ่มทยอยออกแล้วบางหน่วยพื้นที่กรุงเทพมหานคร เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย ผลการนับคะแนนออกมาทำคนงงพรรคก้าวไกลคะแนนหาย จากกรณีที่ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.มีมติสั่งให้มีการนับคะแนนเลือกตั้ง 66 ใหม่ของสสแบบแบ่งเขตจำนวน 16 หน่วยและ แบบบัญชีรายชื่อจำนวน 31 หน่วยรวมทั้งสิ้น 47 หน่วยเลือกตั้งใน 16 จังหวัด โดยกำหนดการจะนับคะแนนในวันนี้ วันที่ 11 มิถุนายน 66 นี้ซึ่งการนับคะแนนใหม่มีหลายหน่วยเริ่มขึ้นแล้ว ผลนับคะแนนใหม่กรุงเทพมหานครเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย มีรายงานหน่วยเลือกตั้งที่ 1 หน่วยเลือกตั้งที่ 3 แขวงบ้านบาทเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย ที่เริ่มนับคะแนนใหม่เมื่อประมาณ 9 นาฬิกา เนื่องจากคะแนนออกมา 549 คะแนนขณะที่คนที่มาแสดงตน 538 คนบัตรเสีย 14 ใบไม่ลงคะแนน 12 ใบ มีคะแนนเขย่ง 37 คะแนน ผลการนับคะแนนใหม่ปรากฏว่าพรรคก้าวไกลได้ 211 คะแนนพรรครวมไทยสร้างชาติ 154 คะแนนพรรคเพื่อไทย 73 คะแนนพรรคประชาธิปัตย์ 28 คะแนนพรรคชาติพัฒนากล้า 11 คะแนนมีบัตรเสีย 14 ใบและบัตรไม่ประสงค์ลงคะแนน 12 ใบ ต่อมานายพงษ์จักรินทร์ถาวรพงศ์ผู้อำนวยการเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนว่า ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในการนับคะแนนครั้งแรกน่าจะเกิดจากการขีดคะแนนซ้ำหลังจากการขานหรือ Human Error ซึ่งผลจากการนับคะแนนใหม่มีผลการเปลี่ยนแปลงต่อจำนวนเสียงจากครั้งเดิมดังนี้พรรคก้าวไกลครั้งที่แล้วได้ 230 คะแนนครั้งนี้ได้ 211 คะแนนพรรครวมไทยสร้างชาติครั้งที่แล้วได้ 163 คะแนนครั้งนี้ได้ 154 คะแนนพรรคเพื่อไทยครั้งที่แล้วได้ 78 คะแนนครั้งนี้ได้ 73 คะแนนพรรคประชาธิปัตย์ครั้งที่แล้วได้ 30 คะแนนครั้งนี้ได้ 28 คะแนน ทั้งนี้ 47 เขตเลือกตั้งที่มีการสั่งนับใหม่ได้แก่ 1. กรุงเทพมหานคร 6 หน่วยเลือกตั้ง 2. ชลบุรี 2 หน่วยเลือกตั้ง 3. ชุมพร 3 หน่วยเลือกตั้ง 4. ตรัง 6 หน่วยเลือกตั้ง 5. นครนายก 1 หน่วยเลือกตั้ง 6. ประจวบคีรีขันธ์ 7 หน่วยเลือกตั้ง 7. แพร่ 1 หน่วยเลือกตั้ง 8. ลพบุรี 8 หน่วยเลือกตั้ง 9. สมุทรสาคร 2 หน่วยเลือกตั้ง 10. สระบุรี 2 หน่วยเลือกตั้ง 11. สุโขทัย 1 หน่วยเลือกตั้ง 12. กาญจนบุรี 2 หน่วยเลือกตั้ง 13. ฉะเชิงเทรา 1 หน่วยเลือกตั้ง 14. พังงา 2 หน่วยเลือกตั้ง 15. เพชรบุรี 1 หน่วยเลือกตั้ง 16. หนองคาย 2 หน่วยเลือกตั้ง